เอาละครับก็สวัสดี stand user ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับช่อง LAYONLIVE C H นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันแบบ JJBA Project 2 Remaster นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมแบบแสบตามากครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอันนี้นะครับผมจะเป็น stand อัตนิยมหรือว่า MUI เอาง่ายคือเป็นMaster Ultra Instinct นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ครับผมถ้าใครอยากดูรีวิวก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
見つかれたこの恋愛は特別な宝物だ。たとえ未来は。
ท้อกับการฟาร์มทำไงดีครับพี่ ไม่ต้องห่วงเพราะเรามีร้านนี้ครับผมยูมันรูฟาร์มร้านรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits แมสตี้ Dungeon Quest Build a Boat Boku no Roblox โลกูนไอกูนเอ็กโปรเจกต์เอ็กร้านโคตรดีเลยนะผม ใครสนใจอยากใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปนะผม อีกอย่างร้านนี้บริการเติม Robux ด้วยนะจ๊ะ เชดร้านอย่างดีต้องลองไปใช้บริการกันแล้ว Siamrshop เพจบริการขาย Robux สุดคุ้มเลยนะผมมีถึง rate 5เลยนะครับผมร้านนี้นะครับก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะผมอันนี้จะเป็นในส่วนของแฟนเพจของเขาครับผมก็จะมีคนติดตามอยู่ 10,000 คนเลยทีเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแฟนเพจของเขานะผมก็ส่วนอันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของเขาผมก็รับบริการฟาร์มเกม Roblox เลยโอ้โหเป็นไงโคตรดีครับผมร้านโคตรดีนะเดี๋ยวผมจะทิ้งแฟนเพจของเขาแล้วก็เว็บไซต์ไว้ตรงใต้ล่างคลิปนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปนี้ครับผมมีร้าน Robux อยากให้คุณลองไปใช้กันดูนะผมร้านนี้เลยผม ThaiBlox Shop นั่นเองนะครับผมเป็นร้าน Robux ที่ดีสุดเลยนั่นเองนะครับผมนี่ rate 6 ถึง 9นะครับผมอันนี้แบบ ID pass นะครับผมโอ้โหเป็นไงโคตรดีเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นแบบกลุ่มนะครับผมแบบกลุ่มก็ rate 4.5 นะครับผมโอ้โหและแบบกลุ่มนะครับผมเราสามารถซื้อแบบคนเองได้เลยนะผมไงเพียงแค่คุณใส่ชื่อในเกมเข้าไปนะผมชื่อในเกมแล้วก็พร้อมกับเครดิตนะผมสมมติเรามีอยู่10 บาทใช่ปะแล้วกด10 บาทไปผมประมาณนี้เลยผม10 บาทก็ได้ประมาณ45 Robux นะครับผมเป็นไงโคตรชิลผมแล้วก็เรากดตรงโปรไฟล์ผมสามารถสุ่มของขวัญได้นะจ๊ะนี่เป็นไงคนตอนนี้ผมมี point อยู่ประมาณ100กว่า point ผมเราสามารถสุ่มขวัญได้ไหมเดี๋ยวผมสุ่มโชว์ให้คนมาเป็นไงได้1เครดิตเนี่ยผมให้1 บาทเนี่ยโคตรดีครับผมเว็บโคตรดีใช่ปะนี่ไง1 บาทที่ผมแล้วก็ไปเติมแบบชิวๆเลยผมแล้วก็ที่ผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์แล้วก็ลิงก์เพจไว้ตรงใต้คลิปนะผมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ skill แรกกันเลยผมสำหรับ stand ตัวนี้นะครับผมวิธีหาคือน่าจะไม่มีนะครับผมเอาง่ายคือคลิปนี้เรามา showcase เองครับผมคือไอ้ stand เนี่ยมันเป็น stand ของแอดมินนะผมคือคนที่ได้อัตนิยมเนี่ยจะโดนเตะออกจากเซิร์ฟมันเองนะครับผมแล้วก็อันนี้พี่ไปขอยืมเขามารีวิวนั่นเองครับผมมา showcase ให้ดูนะครับว่า skill เป็นยังไงนั่นเองนะผมสำหรับอัตนิยมมันคือแบบมันแทบจะไม่เห็นหน้าเลยเห็นหน้าผมเลยทุกคนดูดิแม่งโคตรขาวครับผมมันสว่างเกินนะโคตรแสบตาเลยนั่นเองผมแล้วก็ skill นี้คือผมก็ไม่รู้อะไรมากนะครับเพราะมันไม่มีเทียโร่หรือเปล่าวะแบบนี้มีเทียโร่ปะน่าจะมีแหละทุกคนแต่ผมไม่ได้เปิดดูนะครับผม skill ก็เดี๋ยวผมน่าจะมีพวก E R F T ประมาณนี้แหละนะครับ skill แรกผมจะเป็นตัว E นะครับผมมาตัว E จะเป็นการต่อยรัวอย่างนี้นะครับ damage โคตรแรงครับผม Damage ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็น skill ตัว R นะผมจะเป็นการต่อย damage หนักนะผมหรือว่าต่อยหนักนั่นเองครับผม เกิดตรงไหน มา ตัว R นะครับผม นี่อ่ะโอ้โห damage 75คูณ2เลยนะผม ถ้าต่อยปกติ damage 15นะครับ แต่ damage จะเบากว่าเดกุ One for All นะทุกคนถ้าต่อยปกตินะครับเดกุมันจะ damage 10 10หรือ20วะเพชร
อืม20
20 20ป่ะ
น่าจะใช่จำไม่ได้
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็น skill ตัว T นะผม ตัว T นะครับ มา ยืนนิ่งยืนนิ่ง ตัว T
โอ้ 200 สอง
มันคือ skill อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันคือ skill อะไรวะเพจเมื่อกี้เหมือนเบ่งพลังอะไรเลย
ไม่รู้มันคำรามอะ
เดี๋ยวเอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่เดี๋ยวผมปิดเสียงอะเสียงเพลงเมื่อกี้โคตรดังครับผม มา เอา cooldown ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรีวิว skill ตัว Y ครับผม ตัว Y นะครับผมโอเคปะ อ้าวตัว Y เหมือนจะไม่มีหรือเปล่าคนเนี่ย ลองต่อยให้กูเลือดเหลือนิดเดียวนะครับประมาณนี้โอเค ตัว Y ผม ตัว Y เหมือนจะไม่มีนะผมกดไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปจะเป็น skill ตัว F หรือว่า Ultimate Skill นั่นเองนะครับผมมา ตัว F นะครับทุกคนปะ เอาเดี๋ยวตัว F ก็กดไม่ได้เหรอทุกคน เนี่ยผมกด skill ตัว F ไม่ได้ครับผม เอ๊ะเดี๋ยวผมไปเปิดเทียร์ดีกว่า
เนี่ยเปิดละ เปิดแล้วเนี่ยหลบหลบละหลบได้ทุก
ฮะ
skill
อ๋อ
นี่
อันนี้คือตัว F หรือตัว Y วะ
ไม่รู้
F ใช่ปะ
ไม่รู้นะทำให้มันหลบทุกครั้งอะไม่มี
เออว่ะ
ทางต่อยโดน
ต่อยไม่โดนเลยควรน่าจะเป็น skill ตัว F นะผม ลองต่อยใหม่ อันนั้นน่าจะตัว F แหละเอ้ยแต่ถ้า skill มึงโดนใช่ปะ
skill ระเบิดได้ปะ skill ระเบิดโดน
skill ระเบิดโดนได้แต่ถ้าต่อยปกติมันจะไม่โดนมันหลบได้นะครับผมเนี่ยแต่ผมแปลกใจแต่ทำไมมันไม่มีตัว Y วะทุกคน ตัว H ก็ไม่มีผมเนี่ยแล้วก็ตัว Z จะเป็น sand jump นะผม นี่แบบนี้เลยนะผมส่วนท่า pose นะครับก็จะเป็นท่ายืนนิ่งๆแล้วก็จะมีเพลงแล้วก็บันอย่างนี้นะ นี่เพลงโคตรดัง เนี่ยคน ประมาณนี้นะผมจะไม่เปิดให้มันสุดนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เนาะ ส่วนตัว V เฮ้ย warp โคตรเท่ เนี่ย warp ได้คน epic เนี่ย warp ได้ผมตัว V นะครับ แล้วก็ตัว B ก็ไม่มีนั่นเองนะผม ส่วนคำพูดก็ไม่น่าจะมีนะครับ ส่วนข้างต่างก็ดูไม่ได้นะครับผม เนี่ยตัว J ตัว H ไม่มีหรอวะ skill ผมก็จะมีประมาณ E R T แล้วก็ F แล้วก็ตัว
โคตรดัง
มีประมาณเนี้ยเนี่ย ตัว Y กับตัว H ไม่มีนะครับผมนะหรือว่าถ้าผมรีวิวอะไรผิดก็ต้องขอกราบอภัยทุกคนด้วยนะครับผมอันนี้คือไม่รู้จริงๆนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ศึกษามาแล้วนะคือแบบได้มาปั๊บแล้วก็รีวิวเล่นเองครับผม skill ตัว T เบ่งพลังเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้มึงจะตีกูไม่โดนใช่ปะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเพื่อนผมไปตีไม่โดนด้วยนะครับผม
ใช่ ก็มันเปิดอันนี้นี่
สรุป ulti มีปะเนี่ยแบบพวกพลังขึ้นเต่าอย่างเงี้ยมีเปล่า คาเมคาเมห้าเนี่ย ผมแปลกใจทำไมมันไม่มี skill ตัว F อะคน
ดูทอมไม่ได้หรอกดูทอมดูอย่างโหด
หรือมันอาจจะมีแต่ผมไม่รู้วิธีใช้นั่นเองนะครับผมอาจจะมีนะครับแต่ผมไม่รู้วิธีใช้นั่นเองผมเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากคนด้วยกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยกันที่ผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม
โอ้